เอาแล้วครับ สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมในโอเนระมาสเตอร์เกมเมอร์นะฮะ กันอีกเช่นเคยกับการรีวิวอนิเมะนะฮะฮันเน่ คิดว่าผมจะมาบอกว่าวันนี้อยู่กับผมเป็นช่วงเกม Dead by Daylight งั้นหรือไม่ได้กินผมหรอกบอกเลย ก็เมื่อกี้นี้ผมก็เป็นการเปิดตัวแบบใหม่นะก็ไม่ได้แปลใหม่หรอกผมก็แค่เลียนแบบอาจารย์เจเฉยนะฮะพอดีว่าอาจารย์เจก็เปรียบเสมือนเป็นไอดอลของผมนะฮะโอเค วันนี้ก็อยู่กันในช่วงรีวิวอนิเมะในช่วงซัมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับเอาจริงๆช่วงนี้ผมก็จะทำแค่คลิปรีวิวอนิเมะในช่วงซัมเมอร์เท่านั้นนะฮะกะว่าจะรีวิวให้ครบทุกเรื่องแต่ก็ต้องรอให้ผมดูให้หมดก่อนเพราะการที่ผมนั้นจะเอาอนิเมะมาแนะนำหรือรีวิวนั้นคือผมต้องดูก่อนว่ามันสนุกไหมแล้วค่อยมาแนะนำคนดูทุกๆคนนะครับวันนี้ผมก็มีอนิเมะแนวเกมเรื่องหนึ่งที่เป็นอนิเมะชื่อดังเรื่องหนึ่งที่อยากจะมารีวิวให้ได้ฟังนะฮะก็ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยดูเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะพลาดมากๆเลยฮะแต่เรื่องนี้จะเป็นภาคใหม่ที่มาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาคนี้ผมก็จะมาพูดให้ได้ฟังว่าภาคนี้มันสนุกไหมโอเคนั้นเราก็ไปดูกันเลยอ๋อเลยบอกไปว่าจะเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะไปกูรีบมาพูดในช่วงแรกจังเลยวะกลัวไม่มีคนกดหรือไงวะตอนเรากลัวคนแบบคนดูคลิปไม่จบนะก็เลยพูดไว้ก่อนนะโอเคนั้นเราไปดูกันเลย
This is my world judgment. Got nothing to say. もしも他に何かもしかそうこういうさ風が dreamer が僕のなさ We'll say yeah, we'll say yeah.
อนิเมะที่ผมจะมาพูดรีวิวในวันนี้ชื่อเรื่องว่า Sword Art Online Alicization War of Underworld นะฮะซีซั่น2นะก็ถ้าเกิดผมพูดชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะที่นี้นะเพราะว่ายังไงเนี่ยผมก็ขึ้นชื่อเรื่องเอาไว้นะฮะไม่ต้องห่วงนะผมก็อ่านไปนะฮะเรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีบวกกับ love comedy มีจำนวน3ตอนอยู่ในตอนนี้นะเรื่องย่อมีอยู่ว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างอาณาจักรมนุษย์และทวีปมืดเข้มข้นทุกขึ้นทุกขณะในที่อาสึนะจินซีนอนและซีฟาก็เข้าร่วมต่อสู้ในศึกครั้งนี้และผู้ที่กุมชะตากรรมของโลกนี้เอาไว้ ก็คือคิริโตะที่ยังไม่ฟื้นขึ้นมาเพราะว่าเน็ตหลุดนะฮะเพราะว่าก็เอาตังไปเติมเกมเยอะเกินไปจนลืมจ่ายลืมเติมเน็ตด้วยพอดีว่าครบ1เดือนแล้วเน็ตทูมันก็ตัดเลยก็เลยลืมเติมไงก็เลยอยู่ในสภาพที่แบบว่าการนะเรื่องย่อสำหรับเรื่องนี้ก็มีเท่านี้นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็แนะนำให้ไปหาดูกันได้นะสำหรับใครที่ดูแล้วก็มาฟังได้ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะคุณภาพเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆไม่ว่าจะออกมากี่ภาคเรื่องนี้ก็คงความสนุกของเรื่องนี้เอาไว้ได้เนื้อเรื่องซีซั่นที่2นี้มันก็จะต่อกันในซีซั่นแรกก็คือยังอยู่ในช่วงสงครามกันอยู่บวกกับคิโตะยังคงเน็ตหลุดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือได้เจอซีนอนเมียน้อยคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ซึ่งฉากแรกที่นางใช้ skill ในตอนแรกนี่แบบอลังการรามกรรามเกียรติสหสุริยะจักรมากเลยไม่รู้ว่าไอดีนางเติมไปเท่าไหร่แล้วถึงได้โหดขนาดนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้หรือไม่เคยดูภาคนี้ผมก็แนะนำให้ไปหาดูกันได้นะเพราะมันสนุกไม่แพ้ภาคก่อนๆเลยจริงๆนะลองไปหาดูกันดูนะส่วนคะแนนความสนุกเรื่องนี้ผมให้อยู่ที่ 9.5 นะก็ไม่ได้แย่นะแต่สูงมากเลยด้วยเป็นอีกเรื่องที่ผมให้คะแนนค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะแต่ได้ว่าต้องสนุกมากแน่นอนนะแต่ใครที่ไม่เคยดูภาคนี้ผมแนะนำให้ไปหาดูนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบายโยนารา